สวัสดีค่ะ อยู่กับเราค่ะ ช่องพลายแสบสั้นขวัญเมืองนะคะ โอ้ สวัสดีครับ วันนี้คุณมาในม่านใหม่นะคะ
สวัสดีครับ
น้อยนักน้อยหนานะคะที่จะเห็น ไอ้สอนเขาจะใส่เสื้อสีแดงนะคะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ในตู้หรืออะไรในราวตากผ้านี่จะไม่เจอเลยใช่ไหม
ไม่มีครับ
เสื้อสีแดงนี่จะไม่มีเลยนะนี่
มีแต่เสื้อทีมงานไว้แห่งานนะครับ
ใส่แต่สีแดงเวลาแห่งานเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้มาแปลกแหวกแนวนะคะ ดู อันนี้เพราะว่าเป็นเสื้อทีมงานของเราเองนะคะ เป็นเสื้อ ทีมงานหนุ่มเสกเนาะ
ใช่ครับ ข้างหลังก็แซมสันขวัญเมืองหนุ่มเสกครับ
แซมสันขวัญเมืองหนุ่มเสกนะคะ วันนี้แต่งตัวแบบเสื้อแดงนี่คุณจะไปไหนคะ
แสดงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนครับ ก็จะไปธุระครับ
ดูค่ะ ดูเส้นทางของเราที่จะไปวันนี้นะคะ
เข้าป่าละเมาะไปนะครับ
โอ้ก็จะพาเข้าป่า ใส่เสื้อแดงแล้วอยู่นิ่งไม่เป็น
ครับ ต้องทำงานครับ
เสื้อแดงแรงฤทธิ์นะคะ
ใช่ครับชนิดของเสื้อแดงครับครับ
เสื้อแดงนะคะ ดูค่ะ พาเข้าป่าแล้วตอนนี้ เรามาดูค่ะว่าเส้นทางนี้มันจะไปไหนกันนะคะ
ใช่ครับไม่รู้จะไปออกตรงไหนครับ
เอาตรง
ก็ ไม่เคยมาครับ
ฮะ
ไม่เคยมา
ไม่เคยมาด้วย
ไม่เคยมาครั้งเดียวครับ ใช่ครับ
แสดงว่า
มาหลายครั้งแล้วครับ
มาหลายครั้งแล้ว
ใช่ครับ ไม่เคยมาครั้งเดียว แต่ไม่รู้จะออกไหนนะครับ
โอ้ค่ะยังวิ่งไปเรื่อยๆนะคะ
ทางก็ถือว่าทางสวยนะครับ ทางสวย
ทางสวย
โอ้ยมีหมู่บ้านด้วย
อ้าว เห็นหมู่บ้านแล้วค่ะ ตอนนี้เห็นหมู่บ้านแล้ว
อืม
เราก็รอดูว่าทะลุไหนไปนะคะ แล้วก็เนี่ยรถของเราก็มีเนี่ยค่ะ มีลังมาด้วยหนึ่งใบ
กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงรายนะครับ
ฮะ อ้าว เรามาทะลุอะไรนี่ โรงเรียน บ้านศาลาค่ะ
โอ้มาโอ้บ้านนี้ไม่มีโควิดครับ
โอ้วันนี้ไม่มีคน
ทะลุตรงนี้นี่เอง
มาทะลุบ้านศาลานี่เองนะคะ
ใช่ครับ บ้านนี้ไม่มีโควิดนะครับ
ดูว่าเรามาบ้านศาลานี่เราจะมาบ้านใคร
เอ๊ะเราไม่ได้ดูแวะดูอันนั้นก่อนนะครับ
ดูใคร
แวะดูบัวบานนะครับ
นั่นแหละไปอันนี้ก่อนแหละ เอาลังนี้ก่อน
ไปธุระลังก่อน
ไปธุระลังนี้ก่อนนะคะ
ครับไปธุระลังก่อน
ว่ามี สมบัติอะไรในลังนี้ไพโซนถึงกับต้องใส่เสื้อแดงมาเลยวันนี้
มาเพื่อครู
เกี่ยวอะไรกันไหม
ไม่ได้เกี่ยวนะครับ
เกี่ยวอะไรกับลังนี้ไหม
ไม่ได้เกี่ยวครับ
ไม่ได้เกี่ยวเลยเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าเป็นเสื้อทีมงานก็เลยใส่นะ
มาใหม่มาใหม่ก็ถือว่าโปรโมทไปในตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่มาถึงนี่แล้วโอ้ตรงนี้ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวอีก
อือฮึ นี่ มาถึงบ้านแล้ว
มีใครอยู่ไหม
นั่นดิยายก็นอนอยู่
โอ้เห็นแวบๆนะคะ ยายก็สบายแล้วช่วงนี้
บายแล้ว
นี่ หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยหรือรู้จักนะคะบ้านหลังนี้ เพราะว่า เป็นบ้านของ
ของคุณตา
คุณตาลุนนะคะ
ของคุณตาลุน
เรามีภารกิจอะไรอยู่ที่บ้านคุณตาลุนนะคะเราไปดูนะคะ แต่ว่าคุณตาลุนน่าจะไม่อยู่นะวันนี้ คุณตาลุนน่าจะไปที่ บัวบาน
อย่าพูดนะครับเดี๋ยวยายตื่น
โอ้อย่าพูดเดี๋ยวยายตื่นใช่ไหม พูดเสียงดังไม่ได้ เขาจะว่าเป็นขโมยหรือเปล่า โอ้โหดูค่ะหลับสบายแล้วมาก่อกวนเขาหรือเปล่าเนี่ย เออ ไม่รู้เรื่องโอ้ยยาย <laughs> คนจะมาปล้นไปหมดเลยสมบัตินี่
ก็จะมาปล้นสมบัติไปหมดแล้ว
นอนเฝ้าบ้านไม่รู้เรื่อง นอนเฝ้าบ้านไม่รู้เรื่องเลยหลับสบายแล้ว
เฝ้าบ้านยังไงไม่รู้เรื่องคุณยาย
เห็นตาไหมเห็น
นู่นตาอยู่นู่น
ไปเลยแวะไปเลยตะเลิดมานี่
ไป
เขียว
เลย
ว่าสุดเขียว
อันนี้นะครับพี่วัน ได้เอารูปปูทองใบมาให้
อ่า
แล้วก็มีกรอบใส่พร้อมด้วยนี่
ทำสิ
นี่ค่ะคุณตาไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรคุณยายแกรับนะคะ
คุณยายก็รับก็ได้
แล้วก็ได้
ยาย
ยาย
นี่เอาไว้ใส่รูปเด้อ
เดี๋ยว
มีหมดนี่แหละ
มีรุ่นเล็กด้วยเนี่ยรูปรุ่นเล็กด้วยเนี่ย
รูปรุ่นเล็กด้วย นี่แหละเอาไว้ใส่หมดเลย กรอบมามีพร้อม
ในตัวไหนในตัวไหนจะไอ้ปวดระบวนมาตัวไหนได้ตาม
กรอบ เออนี่
ปวดระบวนมาเหาะไหน
ใช่ถ้ามีคนสนใจบูชาก็
มีคนสนใจแต่อันนี้แหละ
นั่นแหละพอดีเลยนี่เราเอาไปขยายได้อีก
อันนี้ปฏิทินด้วยเลยยายเอาไว้
เผื่อฝาก
นะปฏิทิน
นี่
ไม่แบบตั้งโต๊ะนั่นแบบตั้ง
เทเอาไว้แจกคนในบ้านก็ได้
แจก
ยังไง
คุณครูแจกข้าราชการ
แจกคุณครูนักเรียน ใครก็แจกได้หมดเลย อ่ะนี่ปฏิทิน
ในพาลูกปูปองพ่อ
ใช่
บอลรับ
โชว์รูปหน่อยมีรุ่นเล็กด้วยเจ้าไหนกระดาษนุ่นรุ่นเล็กน่ะ
นี่บอก มีรูปเล็ก
เออนั่นมันรุ่นเล็กด้วยนั่น แต่ว่าต้องหากรอบรูปใส่เอง
อันนี้คือกรอบคือสั่งมาให้พร้อมแล้ว นี่ครับ
เดี๋ยวให้โชว์รูปนะมีรูปอะไรบ้างอันนี้
รูปสวยๆพี
รุ่นเล็กเลยยังไม่ได้เปิดโชว์เลยวันนี้
โอ้รูปเล็กเยอะมากเลยครับ เนี่ยใครอยากได้ก็สั่งได้ ให้คุณตาเป็นคนขาย
งูดำของเตี้ย มองเตี้ยก็ คือน้องเตี้ยที่แบบ
เออโอเค
นี่ครับนี่
ที่เขาทำปฏิทินให้เออนี่มีรุ่นเล็กนี่
เนี่ยนี่สวย เนี่ยนี่สวยเนาะอันนี้
นี่
นี่ครับ
ได้ใครสนใจก็คือหากรอบรูปมาใส่แล้วก็
แล้วก็คุณยายก็เอาไปจำหน่ายเองได้เลยครับ
นะ
ให้
ตัวเลยนะ
FC หรือว่าใครสนใจก็
มีนี่คือมีรูปเดียวกันหมดเลยเดี๋ยวนี้
บูชาไปได้เลย
นี่เห็นไหม
เอาในรูปแน่เลยเนี่ยตัวมาเลย
ครับอันนี้ก็ไว้ให้คุณตาไปไว้
หากรอบรุ่นนี้มาใส่เนาะ
หากรอบแล้วก็ให้ FC เขาบูชา นี่หมดเลย
เนี่ยโมรุ่นนี้อาบุญ
นั่นไหม
แม่จะเป็นมันคือ
นู่นอันนู้นด้านบนนี่มีแต่รูปคุณปู่ทองใบเลยนะ
นี่ มีอันนี้คือจะคัดไว้นะครับนี่อันนี้จะไปคือรูปเดียวแต่ว่าทำเป็นหลายอย่าง นี่ครับอันนี้ครับชุดหนึ่งยายก็แยกไว้ อันนี้อีกชุดหนึ่งได้นี่เห็นไหม นี่
โอ้เยอะมากนะคะขอบคุณพี่วันนะคะนี่ทำมาให้
นี่
บ้าน
เห็นไหม
คุณตากับคุณยายนะนี่
ได้เลย นี่ก็ใส่กรอบแล้วก็ให้ FC บูชาได้ นี่ครับเห็นไหม
เออในคุยโคลนเนาะ
นี่
สวยๆนะคะ
อ้าวอันนี้ชุดหนึ่งเก็บไปนี่ครับนี่เก็บไป
จ้า
อ่ะไม่แบบไหนอีกโชว์ดิ
อย่าพึ่ง นะครับแบบที่สองอันนี้แบบที่สามครับ แบบที่สามครับนี่
อันนี้มีพ่อเสกด้วย
โอ้แน่
ครับ
นี่มีหนุ่มเสกด้วยนะคะรูปนี้นี่
นี่
เอาในกัดนมเสกนั่น
อันนี้กับหนุ่มเสกด้วย
นี่ครับ
สุปตาทั้งสอง โอ้ยสวยสวย
นี่แบบที่สามนะครับ จบไปแล้วครับแบบที่สามเหลืออีกแบบหนึ่งครับแบบที่สี่
อืม
นั่นแบบนั้นแบบที่สี่
นี่จะให้ดูหน่อยดิ นี่ครับแบบที่สี่ครับ
เออ
นี่
นี่แบบที่สี่
อันนี้แบบเท่ๆแบบ นี่ครับ
เอาในปกติ
นี่
แต่ว่า
ครับ นี่
โอ้อัดกรอบหากรอบมาใส่ได้
ในไอ้ที่ เราติด
เยอะเลยค่ะได้เยอะเลย
ใครมาก็ให้ได้ไปทุกคนเลย นี่ครับจบแล้วนะครับหมดแล้วมีสี่ชุด
มีสี่ชุดสี่แบบนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่
สี่แบบ
ขอบคุณพี่วันนะค
ะ
อันนี้คือทำไว้
ะ
วัน
ให้
ให้คุณตา
ได้วันทำมาให้ยายขอให้เจริญไป
ได้มานั่งดู ถึงจะไม่ได้เลี้ยงคุณปู่ทองใบแล้วก็ยังมีรูปเป็นที่ระลึก
ก็ไม่ได้เรื่องไม่เป็นไร การเรื่องก็เพราะว่าแก่แล้วเนาะก็
อันนี้
แก่แล้ว
สู้ไม่ไหว
ก็ไว้ใส่ตัวนี้นี่กรอบพร้อมแล้ว
ดูด้านบนนี้คือมีแต่รูป คุณปู่ทองใบเลยนะคะนี่
มีแต่สนุกเด็กทุ่ง
จานนี้คือเมื่อก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ เนี่ยครับแต่ก่อนงานก็คล้ายๆกับลุงเสกเลยนะใช่ไหม
เออ งา
นี่ตัวในบัตรที่มุมมองไอ้ที่นี่แล้วก็ให้แห่ล้อละ
ใช่ใช่นั่นแหละปฏิทิน อ๋อ
แห่ล้อให้ตัดแอร์บึนเปียง อันนี้ไอ้
นี่ รุ่นเมื่อก่อนเนาะ
ใช่ครับ
อ๋องาก็ยังเป็นแบบนี้ไปไปมามานี่ค่ะ ดู
งานเริ่มใหญ่เริ่มหนักเริ่มลง
งาเริ่มใหญ่ งาก็เริ่ม
ไอ้เจ๊ให้กบแน่เนี่ย
ยาวลงมา
ในกบแน่เนี่ยอาบงานนะ
อ๋อบัวงามอยู่ข้างหลังไปดูบัวงามไหม
ไหนบัวงามอยู่ไหน
โอ้อยู่นี่ไปบ้านก็เห็นไหมบ้านตั้ม
อ๋อเดี๋ยวค่อยคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้า
อ๋อครับครับเดี๋ยวแวะไปนู่นเลย
โอ้ไม่ใช่ในซอกกูหรอ
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยไป
เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยไปดูก็ได้
เออไอ้ซอกกูแล้ว
โอ้
อันนี้ก็
วันนี้คุณตาไม่อยู่แล้ววันนี้คุณตาไปซุ้มเขียว
ตาอยู่ซุ้มเขียว
นี่เห็นไหม
ก็อยู่แต่คุณยายก็เลยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแวะไปบอกแก
ไป นะ ไปได้
อันนี้ก็ให้ใส่กรอบก็
เนี่ย FC ท่านใดสนใจ
จำได้ได้ครับเวลาว่าง
จ้า
ก็ ทักมาที่คุณปู่โอ้
ขอบคุณค่ะ
ๆโอ
นู่น
้
ทักมาที่คุณปู่ลุนได้เลยนะถ้าสนใจกรอบรูป
ครับ อยากได้รูปสวยๆปู่ทองใบ
มาเลย
ใช่ปู่ทองใบเพราะว่าแต่งองค์ทรงเครื่องครบเลยนี่
รูปสวยๆนะครับ
เดี๋ยวมีปู่ลุนด้วยนะคะ
มีควันขันด้วย
มีควานขันด้วย
เนี่ยอันนี้จะสวยนะครับเนี่ยไอ้นี่ก็สวย
มันสวยมันมีหลายแบบ
นี่ครับ นี่เดี๋ยวจะ
หรือว่าถ้ามีคนสนใจเยอะ
นี่ <coughs> มีอยู่สี่แบบนะครับมีอยู่สี่แบบ
ไม่ถ้ามีคนสนใจเยอะกว่านี้ก็
นี่
สามารถไป
ติดต่อกับปูลุนได้
ได้ค่ะ
นี่ครับ
นี่เราสามารถเอาไปขยายแล้วก็ หากรอบมาใส่ได้เลย
ในพวกที่เราส่งแหวนที่ไหนส่งแหวนไปให้เขาตอนที่เขาอันนี้นะช่วยซื้ออาหารช้างนะ
ดู
อืม
เขาขอเหมือนกัน
อืม
เขาขอรูปแต่ไม่ได้ถ่ายเป็นเล็กนะ
อืมอืม
ถ้าเขาเอาแหวนปุ๊บส่งแหวนให้เขาปุ๊บจะส่งอันนี้ไปก็ได้ใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นกันเล็กเลย
ได้ได้
ได้ครับเป็นรางวัลให้เขา
ได้
เป็นที่ระลึก
เป็นรางวัลให้เขาที่เขาช่วย
เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ
ที่ระลึกที่ระลึก
เรา
เป็นที่ระลึก
ของชำร่วย
ได้ตั้งให้เนี่ย
เป็นของชำร่วย
อ๋อ ได้ค่ะได้ตอนนี้คุณยายก็สบายเลยมาอยู่
สบายไม่เป็นไร
นอนกลางวันเฝ้าบ้านจน
เข้าบ้านจนหลับไม่รู้เรื่องเลย
หลับจนไม่รู้เรื่อง
เมื่อกี้ขโมยไปแล้วนะครับ
ขโมยไปแล้ว
ล้านสองล้าน
อะไร
<laughs> ได้
เข้าไปขโมยแล้วใช่ไหม
จบ
เข้าไปเรียบร้อยแล้ว
สมัยทุกวันเนาะมันไม่มีอยู่กับบ้านเราถ้ามีนี่15ก็อยู่กับนู่นเลย
เออ นี่ก็คือวัยเกษียณนะคะไม่ต้องลำบากแล้วอยู่กับบ้านให้ลูกหลานเลี้ยงนะคะ
สบายแล้วครับสบายแล้ว
ไปแล้วก็อยู่อย่างนี้ไปลูกหลานเขาก็
อืม
ไปทำไรทำนาอยู่ที่บ้านนี้
อืม
ยายก็พอแต่ตอนเย็นมาก็ หาหญ้าให้พายงามหน่อย
ไก่บัว
อืมพลาย
นั่นแหละ
งาม
บัวงามเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเยี่ยมบัวงามนะ
พายบัวงาม
ใช่ครับวันนี้มาเยี่ยม
คะ
เดี๋ยว
ปู่คุณย่าครับ
อืม
วันหลังมาก็ได้
หมอ
วันหลังมาช่วยด้วยเลย
โอ
วัน
ช่วยมา
้
ที่ทั้งออกไม้คำยังนะที่เราตัดงา
โอ้เสริมโลเสริมโล
เสริม
ตัดงาบัวงาม
เสริมโลเสริม
อ๋อถ้าว่าง
จ้า
โล
คุณยาย
กับบัวบานก็ตัดเหมือนกัน
ถ้าวันดีน่าจะไปแห่งานหรือเปล่า
มันอัดเดินโปให้
อืม อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปคลิปหน้าเราไปเยี่ยมบัวงามกัน
อืม
ได
นะคะ
้
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะไงก็อย่าลืมฝากติดตามในช่อง
จ้าขอบคุณค่ะ
พลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยค่ะ1ไลค์1กำลังใจค่ะ
ลูกหลานมาส่ง ไว้ให้ ที่ระลึก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ